ครับเรามาทดสอบยิงกันที่ระยะ สิบห้า เมตรเลยนะครับ นู่นครับตรงนู้นครับตรงเนินเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นี้นะครับ ระยะ สิบห้า เมตรครับผมจะยิง ไม่จำกัด จำนวนลูกนะครับว่าจะโดนหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อน อ่ะไปยิงกันเลยครับ นี่ครับลูกกระสุนเหลือประมาณสัก สิบยี่สิบ ลูกนะครับ จะยิงดูเลยว่ายิงทั้งหมดนี้จะโดนกี่ลูกเนาะ โอ้ผมยิงไปประมาณสัก สิบห้านัดครับ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำเนาะ ประมาณนี้แหละครับ โดนนะครับผมระยะ สิบห้าเมตรนะครับ โอ้โห ก็ถือว่ายังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับเนาะ ยิงไปตั้งประมาณสิบกว่านัดถึงจะโดน รีบยิงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะจะก้าวให้ดูครับว่าจุดที่ผมยืนยิงนะมันมันกี่เมตรนะครับ ว่าจะถึงสิบห้าเมตรจริงไหมนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลย นี่ครับ จุดนี้เป็นจุดตั้งเป้านะครับ ผมจะก้าวให้ดูนะครับ ก้าวยาวๆนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า อันนี้ผมตีเป็นหกเมตรเลยนะครับ เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า เก้า ผมตีเป็นสิบเมตรเลยนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เก้า นะครับ ที่ผมยิงเมื่อกี้นี้นะครับ ไปประมาณสัก สิบห้า เมตร หรือ สิบหก เมตรนี่แหละครับ ก็ถือว่า ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ กระเป๋าดำๆนะคือจุดตั้งเป้าของผมนะครับ ยิงไป ไม่ถึง สิบห้า นัดนะครับ โดน โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้าง ระยะ สิบห้า เมตร กับง่ามลามิเนตนะครับผม ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ